สวัสดีครับจรดมานซีดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับโทษถึงปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมงต์เปลลิเย่ร์ครับการแข่งขันครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาที มาดูสถิติการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับกับมงต์เปลลิเย่ร์ครับการแข่งขันทั้งสองทีมครับสิบเกมหลังสุดที่พบกันมาครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะไปเก้าครั้งครับเสมอไปเพียงหนึ่งครั้งครับซึ่งมงต์เปลลิเย่ร์ครับยังไม่ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยครับตลาดให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงสิบครั้งด้วยกันครับชนะไปเจ็ดครั้งครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอไปศูนย์ครั้งครับแพ้ไปสามครั้งครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเก้าครั้งสกอร์สูงครับหนึ่งครั้งครับสกอร์ต่ำ มาดูผลงานฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับยี่สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับชนะไปสิบเอ็ดครั้งครับเสมอไปห้าครั้งแพ้ไปสี่ครั้งครับตลาดให้ราคากับปารีสแซงต์แชร์แมงยี่สิบครั้งด้วยกันครับชนะไปเก้าครั้งครับคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอสองครั้งคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้ไปเก้าครั้งคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสิบสามครั้งครับสกอร์ออกสูงครับเจ็ดครั้งสกอร์ต่ำครับย้อนกลับไปดูผลงานของปารีสแซงต์แชร์แมงห้าเกมหลังสุดในบ้านนะครับชนะไปเพียงหนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งด้วยกันครับล่าสุดกับปารีสแพ้ให้กับตูลูสไปหนึ่งประตูต่อสามครับห้าเกมหลังสุดที่ตลาดให้กับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะเพียงครั้งเดียวครับแพ้ไปถึงสี่ครั้งด้วยกันครับสกอร์สูงสี่ครั้งครับสกอร์ต่ำหนึ่งครั้งครับ มาดูสถิติการยิงประตูสองลูกขึ้นไปที่ชนะในบ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งลูกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้หนึ่งลูกของปารีสอยู่ที่ แปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับแพ้สองลูกอยู่ที่ ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ไปต่อกันที่ อัตราการต่อรองที่ผ่านมาที่มีเกณฑ์จะชนะในบ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับและแพ้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ผลงานของทีมเยือนครับมงต์เปลลิเย่ครับยี่สิบเกมหลังสุดของมงต์เปลลิเย่ครับชนะไปเจ็ดครั้งครับเสมอไปหกครั้งครับแพ้ไปเจ็ดครั้งครับตลาดเปิดให้กับมงต์เปลลิเย่สิบแปดครั้งด้วยกันครับชนะไปเจ็ดครั้งครับคิดเป็น สาม สิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับเสมอไปศูนย์ครั้งครับแพ้ไปถึงสิบเอ็ดครั้งครับคิดเป็นหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ สกอร์สูงสิบสี่ครั้งครับสกอร์ต่ำหกครั้งครับย้อนกลับไปดูผลงานทีมเยือนแขวงมงต์เปลลิเย่ร์ห้าเกมหลังสุดครับชนะสองครั้งครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับล่าสุดครับแพ้มาไปสามประตูต่อหนึ่งครับตลาดเปิดราคาให้กับมงต์เปลลิเย่ร์ห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามครั้งครับแพ้ไปสองครั้งครับ สถิติการยิงประตูหน้าบ้านสองลูกขึ้นไปของมงต์เปลลิเย่ร์ครับอยู่ที่ สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งลูกอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ครับเสมออยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ครับแพ้หนึ่งลูกอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับแพ้สองลูกอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ มาดูอัตราการต่อรองที่มีเกณฑ์จะชนะนอกบ้านของมงต์เปลลิเย่ร์ครับอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ครับเสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับและแพ้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับชาวบ้านครับ น่าจะมาในแผนของ สี่ สาม สาม ครับประกอบไปด้วยครับจารุจิดานนารุมาครับอาร์ฮาชิมีครับมาร์ควินดันบินเลียมอาซูครับ โยรัมซาปูวาเลนซาอีเอมรีครับวินตินยาครับเจ้านิเวส อินคากิเนอร์แลนเดนโครโนมูอาร์นีครับและก็มานเดมเบเล่ครับส่วนของทีมเยือนครับมงต์เปลลิเย่ร์ครับ สี่ สอง สาม หนึ่งครับประกอบไปด้วยเดนยามองเลกมครับเอนโซซาโต้ครับบาร์บี้โอมาริกิสครับโรมิโดซาซองครับ ฟาลายซัมเปนโซดานเฟมี่ อาโนโนดินครับเบอร์ยี่ซาวานิเย่ครับลูซาอันทามารีครับและก็อาโฟรดัม มาสรุปอัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับเจ้าบ้านครับมีอัตราการชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับอัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับอัตราการแพ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับฝั่งของมงต์เปลลิเย่ร์ครับเช่นเดียวครับมีอัตราการชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอัตราการเสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับและอัตราการแพ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซิปวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับซึ่งสิบเกมหลังสุดที่พบกันครับมงต์เปลลิเย่ร์ครับทีมเยือนยังไม่สามารถเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้แต่ครั้งเดียวครับซึ่งเกมนี้ปารีสน่าจะเอาชนะไปได้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ